สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอู้ภาษาภาคเหนือนะครับ
แล้วผมจะแปลให้เป็นภาษาภาคกลาง
มันเป็นภาษาที่ผมใจ๊มันขนาดนะครับ เออ แปลแหละ แล้วเปิ้นจะเข้าใจ๋กา หายแซบ
หายเข้ากลีบเมฆ
หายแซบหายสอย
หายไปไม่กลับคืน
กลับโจะโละ
ไม่มีทางออกหรือคิดไม่ตก
อางับอาเหง็บ
อาการหอบเหนื่อยแล้วอ้าปาก
ขนพืดพืด
นอนกรนเสียงดัง
มื่นจุ๊ยจุ๊ย
ลื่นจนจับไม่ติด
หม้อขนาด
รวดเร็วหรือง่ายมาก
คันยุบยุบ
คันไปทั้งเนื้อทั้งตัว
แบแซนแบน
นอนหงายแผ่
แบแซะแบแซง
นอนหงายอ้าแขนอ้าขาออก
คว่ำอกปก
นอนคว่ำเหมือนอึ่งอ่าง
เหิดแลดแลด
หัวเราะดังติดต่อกันเป็นระยะยาว
เมาหัวโจ้นโจ้น
เมาหัวตาลาย
บิดงอดบิดแงด
บิดตัวไปบิดตัวมา
ห่มโยโย่
ขย่มโหยงเหยง
เป็นตีนเป็นตอน
ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ปุ๊ดเกิ่งปุ๊ดก๋าง
ทำอะไรได้ครึ่งๆ กลางๆ
จังใบ้จังง่าว
เกลียดหน้ามันมาก
คิงว่าฮะกะบ่าโอ
ๆ ผมก็แปลไปตามที่พี่พูดนะครับ
บ่าสิบหาย
ไอ้หาย
บ่าจาดหมา
ไอ้ชาติ
ป้อเหียง
มึงสิ
บ่ดิ้นบ่ตวง
ไม่กระดุกกระดิก
เหงากกงก
นั่งซึมเศร้าอยู่คนเดียว
เหลียววกเหลียววัก
เหลียวหน้าเหลียวหลัง
กงโก้กงโก
ก้มๆ เงยๆ หรือโก้งโค้ง
ลอกล่อลอกล้อ
ทำลับๆ ล่อ
มากั๋นลบๆ
ๆ มาติดๆ กันเรื่อย
บ่ฮู้ขี้มีดัง
ๆ ยังไร้เดียงสา
อู้
พูด
ผ่อ
ดู
ก๋ำ
จับ
หลวก
ฉลาด
คิง
คุณ
ง่ะ
โง่
แกน
เจ็บ หรือปวด
หาแกนฮู้ขี้ นั่งตั้งเมื่อแต่เจ๊าละ หาแกนฮู้ขี้ขนาดบ่าเดี่ยวเนี่ย ปอก่อนบ่ ปอก่อนเนาะ อู้กั๋นวันนี้วันค่ำยังไงก็ตึงบ่จบอะ ถ้าใครชอบ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปนะครับ ปะ ก็ปะ ก็จบแล้วนะโว้ย ลุกแหละ ลุกแหละ ปะ เฮ้ย